สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงโปเกมอนที่ถูกปล่อยในโลกของอนิเมะกัน การปล่อยโปเกมอนคืนสู่ธรรมชาตินั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากให้เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ในอนิเมะโปเกมอนนะครับ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างน่าเศร้า เหมือนโดน emotional damage คล้ายกับเวลาที่เราเห็นหมาจรแมวจรที่ถูกปล่อยในชีวิตจริงเรา แต่เพื่ออรรถรสในการรับชมในอนิเมะโปเกมอนเขาก็ต้องใส่ซีนพวกนี้มาบ้างเพื่อความหลากหลายทางอารมณ์นะครับ วันนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่ามีโปเกมอนตัวไหนบ้างที่ถูกปล่อยในเรื่อง โปเกมอนตัวแรกที่ถูกปล่อยในเรื่องก็คือฮิโตคางิ คนที่ปล่อยก็คือไดสึเกะ เหตุการณ์นี้ถูกเล่าในตอนที่ สิบเอ็ด ไดสึเกะได้หลอกให้ฮิโตคางิของเขารออยู่ในป่า โดยบอกว่าจะมารับมันในอีกไม่ช้า แต่จริงๆเขาตั้งใจจะไม่มารับตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เพราะเขาจะปล่อยมันทิ้ง ด้วยความซื่อสัตย์ของฮิโตคางิ มันก็อยู่รอเทรนเนอร์ของมันอยู่ที่จุดเดิมอยู่อย่างนั้น ไม่กินอาหารและตากฟ้าตากฝนอยู่หลายวันจนทำให้ร่างกายของมันอ่อนแอ พวกซาโตชิได้บังเอิญมาเจอมันเข้า ก็เลยพามันไปรักษาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์จนอาการดีขึ้น แต่เมื่ออาการดีขึ้นแล้วมันก็เลือกที่จะกลับไปรออยู่ที่จุดเดิมโดยหวังว่าเทรนเนอร์ของมันจะกลับมารับ สาเหตุที่ไดสึเกะปล่อยฮิโตคางิของเขานั้น เขาให้เหตุผลว่ามันอ่อนแอเกินไปที่จะเป็นโปเกมอนของเขา เพราะมันได้แพ้ให้กับเนโรโมะที่เป็นโปเกมอนน้ำ ใช่แล้วครับไดสึเกะเขาเป็นเทรนเนอร์ที่แทบจะไม่รู้ข้อมูลการแพ้ทางของโปเกมอนเลย เขาสนใจแค่โปเกมอนที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เท่านั้น หลังจากที่ไดสึเกะได้เห็นฮิโตคาเงะของเขาแสดงความแข็งแกร่งด้วยการจัดการกับแก๊งล็อกเก็ตได้ในช่วงท้ายของตอน เขาก็กลับเปลี่ยนใจอยากได้ฮิโตคาเงะของเขากลับคืนมานะครับ แต่ฮิโตคาเงะก็ได้ตาสว่างแล้วว่ามันได้ถูกเจ้านายของมันทอดทิ้งจริงๆ และไม่คิดกลับไปหาอีก หลังจากนั้นมันจึงตัดสินใจมาอยู่กับซาโตชินั่นเองนะครับ ฮิโตคาเงะนี่ตอนร่างแรกก็น่าสงสารอยู่แล้วนะครับ แต่พอเปลี่ยนร่างแล้วน่ากระทืบเพราะไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของซาโตชิ ไปที่ตัวต่อไปครับ เกียราดอส คนปล่อยก็คือโคจิโร่ เหตุการณ์เกิดขึ้นในตอนที่ สิบหก โคจิโร่ได้ซื้อคอยคิงที่อยู่ในมอนสเตอร์บอลสีทองราคาแพงตัวหนึ่งขณะอยู่บนเรือเดินสมุทร พนักงานขายหลอกให้เขาซื้อโดยอ้างว่าจะทำให้สามารถเพาะพันธุ์คอยคิงเพื่อขายมันได้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมูซาชิกับเนียสรู้เข้า ทั้งสองคนก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าโคจิโร่นั้นถูกหลอก คอยคิงนั้นเป็นโปเกมอนที่ไร้ประโยชน์ที่ไม่สามารถแม้กระทั่งจะเรียนท่าว่ายน้ำ หรือแม้แต่จะเอามากินก็ยังไม่นิยมเพราะเนื้อน้อยมีแต่ก้าง ไม่มีใครจะซื้อมันด้วยราคาแพงๆหรอกนะครับ เมื่อโคจิโร่รับรู้ถึงเรื่องนี้เข้า เขาก็รู้สึกโกรธมากและตัดสินใจถีบใส่ไล่ส่งคอยคิงของเขาลงทะเลไป ด้วยความโกรธแค้นของคอยคิงมันก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นเกราดอสสุดโหด ที่โคจิโร่เห็นเข้าก็อยากจะกลับมาญาติดีด้วย แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ เกราดอสไม่สนใจใยดีโคจิโร่อีกต่อไป และมันได้ใช้ท่าดราก้อนเรสส่งแกล็อกเก็ตลอยขึ้นฟ้าไป และความสัมพันธ์ระหว่างโคจิโร่กับเกราดอสนั้นก็จบลงอยู่ที่ตอนนี้ ไปที่ตัวต่อไปครับ บัตเตอร์ฟรี คนปล่อยก็คือซาโตชิ บัตเตอร์ฟรีเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ซาโตชิจับได้ตั้งแต่ยังเป็นร่างแรกแคเตอร์ปี และยังเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ซาโตชิปล่อยอีกด้วย ในตอนแรกแคเตอร์ปีของซาโตชินั้นไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยว่ามันจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นบัตเตอร์ฟรีได้ พิกาชูจึงได้พูดให้กำลังใจมันในคืนคืนหนึ่งนะครับ หลังจากที่มันได้ต่อสู้เก็บประสบการณ์กับซาโตชิมาเรื่อยๆ มันก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นทานเซลและเป็นบัตเตอร์ฟรีที่งดงามได้สำเร็จ ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เนื้อเรื่องได้อยู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ของบัตเตอร์ฟรีพอดี และแน่นอนว่าบัตเตอร์ฟรีของซาโตชิก็มีความรู้สึกนะครับ มันได้ตามจีบบัตเตอร์ฟรีตัวเมียสีชมพูตัวหนึ่งจนทั้งสองตัวตกลงปรงใจกันในที่สุด และสุดท้ายซาโตชิก็ต้องจำใจยอมปล่อยมันไป เพื่อให้ทั้งคู่ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไปที่ตัวต่อไปครับพิกาชู คนปล่อยก็คือซาโตชิ เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่ครั้งหนึ่งซาโตชิก็เคยคิดที่จะปล่อยพิกาชูจริงๆ โดยเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในตอนที่ สามสิบแปด เป็นตอนที่พวกซาโตชิได้เดินทางไปพบกับป่าแห่งหนึ่งที่มีพิกาชูอาศัยอยู่เต็มไปหมด พิกาชูของซาโตชิได้เข้าไปทักทายแต่มันกลับถูกตอบรับจากฝูงแบบไม่เต็มใจและพากันวิ่งหนีกันไปหมด พวกมันอาจจะคิดว่าพิกาชูที่อาศัยอยู่กับมนุษย์นั้นไม่น่าไว้ใจนะครับ หลังจากนั้นไม่นานได้มีพิกาชูป่าตัวหนึ่งตกน้ำไป และพิกาชูของซาโตชิก็ได้ช่วยมันไว้ นั่นส่งผลให้ฝูงพิกาชูเริ่มที่จะเปิดใจยอมรับในตัวพิกาชูของซาโตชินะครับ พิกาชูของซาโตชินั้นเข้ากับฝูงได้ดีมากๆ จนซาโตชิคิดว่าถ้ามันได้อยู่ที่นี่ก็น่าจะทำให้มันมีความสุขมากกว่าอยู่กับเขา เขาจึงตัดสินใจทิ้งมันไว้กับฝูงและรีบปลีกตัวออกมา แต่พิกาชูนั้นไม่ได้อยากอยู่กับฝูงนะครับ มันจึงวิ่งตามซาโตชิไปเพื่อไปขออยู่กับซาโตชิเหมือนเดิม และด้วยแรงสนับสนุนของฝูงปิกาชูในป่าที่อยากให้ทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกันมากกว่า จึงทำให้ซาโตชินั้นเปลี่ยนใจและตัดสินใจให้พิกาชูมาอยู่กับเขาดังเดิมนะครับ ถ้าพิกาชูถูกปล่อยจริงๆ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อครับเนี่ย ไปที่ตัวต่อไปครับเชลเดอร์ คนปล่อยก็คือมูซาชิ ถูกเล่าในตอนที่ หกสิบเจ็ด เชลเดอร์ถือว่าเป็นโปเกมอนตัวที่สามของมูซาชิ ทีแรกคนที่ควรจะจับมันได้นั้นควรจะเป็นโคจิโร่ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เชลเดอร์ตัวนี้อ่อนแอลง แต่มูซาชิดันมาขโมยจับเฉยเลยนะครับ มูซาชินั้นคิดว่ายาโดรันนั้นน่าจะเป็นโปเกมอนที่มีประโยชน์ต่อบอสของเธอ เธอก็เลยส่งเชลเดอร์ที่จับมาได้เนี่ยไปไล่งับหางของยาโดนตัวหนึ่งที่เป็นโปเกมอนของคนอื่น เพื่อที่จะได้ให้มันเปลี่ยนร่างเป็นยาโดรันนะครับ และสุดท้ายมันก็ทำได้สำเร็จ แผนการต่อไปก็คือพวกแก๊งร็อกเก็ตจะต้องขโมยยาโดรันตัวนี้มาให้ได้ แน่นอนนะครับว่าแผนการที่เขาทำส่วนใหญ่นั้นแทบจะไม่มีอะไรประสบความสำเร็จเลย และพวกเขานั้นก็ได้ถูกยาโดรันส่งให้ลอยขึ้นฟ้าไป นับตั้งแต่นั้นเชลเดอร์ของมูซาชิก็กลายเป็นหอยที่เกาะอยู่ที่หางของยาโดรันตัวนี้ และไม่ถูกนับว่าเป็นโปเกมอนของมูซาชิอีกต่อไป ไปที่ตัวต่อไปครับ เนียสที่ถูกตั้งชื่อว่ามาดอนเนีย คนปล่อยก็คือเทรนเนอร์ที่มีฐานะร่ำรวยคนหนึ่งที่ไม่ทราบชื่อ ถูกเล่าในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด มาดอนเนียเป็นเนียสตัวเมียที่เนียสของแก๊งร็อกเก็ตนั้นหลงรักตั้งแต่ยังไม่เข้าแก๊งร็อกเก็ต แต่มาดอนเนียนั้นไม่เล่นด้วย เพราะคิดว่าเนียสคงไม่สามารถมอบสิ่งของต่างๆให้มันได้ ในขณะที่เทรนเนอร์คนรวยของมันสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่ต้องการให้กับมัน เนียสของแก๊งร็อกเก็ตก็เลยพยายามฝึกเดินสองขาและฝึกพูดภาษามนุษย์เพื่อสร้างความประทับใจให้กับมาดอนเนีย เหมือนกับวลีฝรั่งที่พูดว่า The man in love can move mountain แต่ถึงแม้เนียสจะฝึกสำเร็จแล้ว มาดอนเนียก็ยังไม่ชอบมันอยู่ดี และถูกมองว่าเป็นตัวประหลาด อยู่มาวันหนึ่ง มาดอนเนียได้ถูกเทรนเนอร์ของมันทอดทิ้งให้กลายเป็นแมวจรจัด โดยเธอให้เหตุผลว่าธุรกิจของเธอกำลังย่ำแย่ไม่มีเงินเลี้ยงอีกต่อไป เมื่อเนียสของแก๊งล็อกเก็ตพบเข้าก็เลยชวนให้มาดอนเนียมาอยู่แก๊งล็อกเก็ตด้วยกัน แม้มาดอนเนียจะไม่ได้รังเกียจเนียสแล้ว แต่มันก็ยังมองว่าเนียสที่เดินสองขาและพูดได้เป็นตัวประหลาดอยู่ดี และไม่อยากอยู่ด้วย มันจึงตัดสินใจเป็นแมวจรอยู่กับเพื่อนๆในเมืองต่อไป ซึ่งเนียสของแก๊งล็อกเก็ตก็พยายามจะเข้าใจและยอมถอยออกมาแต่โดยดีนะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับพี่จอร์จคนปล่อยก็คือซาโตชิ พี่จอร์จถูกซาโตชิจับได้ตั้งแต่มันยังเป็นร่างสองพีเจียน ในตอนที่ แปดสิบสอง พวกซาโตชิได้เดินทางผ่านป่าโทคิวะอีกครั้ง นั่นก็คือป่าแรกที่เขาได้ออกเดินทาง และจับพีเจียนได้ที่นี่ เขาได้พบกับโอนิดิวที่เคยก่อปัญหาให้เขาตั้งแต่ออกเดินทางวันแรก ตอนนั้นมันยังเป็นโอนิซุซุเมะอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้ว และได้เป็นผู้นำฝูง มันทำตัวเป็นอันธพาลและได้คุกคามฝูงปัปโปะและพีเจียนเพื่อแย่งชิงพื้นที่ พีเจียนของซาโตชิได้พยายามช่วยฝูงปัปโปะเพื่อปกป้องพื้นที่ของพวกมันเอาไว้ จนมันเปลี่ยนร่างเป็นพีจอร์จและไล่ฝูงของโอนิดิวออกไปได้สำเร็จ ซาโตชิจึงตัดสินใจปล่อยพีจอร์จของเขาไว้ให้อยู่ในป่าแห่งนี้ที่เปรียบเสมือนบ้านเกิดของมัน เพื่อช่วยปกป้องฝูงของพวกมันไม่ให้พวกโอนิดิวกลับมาแก้แค้นนะครับ ก่อนจากกันซาโตชิได้บอกกับพี่จอร์จว่าจะกลับมารับหลังจากเสร็จธุระแล้ว และสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกทีในภาคเจอร์นี่ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเนื้อเรื่องได้เดินทางทิ้งช่วงมามากกว่า หนึ่งพัน ตอน รอจนท้อเลยนะครับพี่จอร์จ ไปที่ตัวต่อไปครับฟูจิกิดานิ คนปล่อยก็คือตัวละครนายกเทศมนตรีคนหนึ่งที่ไม่ทราบชื่อ เนื้อเรื่องถูกเล่าในตอนที่ หนึ่งร้อยสาม ในสมัยที่นายกเทศมนตรียังเป็นเด็ก เขามีฟูจิกิดานิเป็นโปเกมอนของเขา แต่แทนที่เขาจะดูแลมันเหมือนกับเทรนเนอร์คนอื่นๆ เขากลับสนใจและมุ่งเน้นไปที่เรื่องอยากจะทำให้ฟูจิกิดานิเปลี่ยนร่างเป็นฟูจิกิโซไวๆ และเมื่อมันไม่เป็นไปตามอย่างที่เขาคิด เขาก็ตัดสินใจปล่อยฟูจิกิดานิของเขาไปโดยไม่ใยดี ด้วยการใส่มันไว้ในแพและปล่อยให้ลอยตามท่อระบายน้ำไป มันอยู่ในท่อระบายน้ำตามลำพังเรื่อยมา และด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ร่างกายของมันมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่าของตัวขนาดปกติ มันได้ใช้แส้เถาวัลย์จับตัวฟูจิกิดาเนะของซาโตชิลงไปในท่อระบายน้ำ เพราะมันรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว ก็เลยอยากชวนมาเล่นด้วย เมื่อพวกซาโตชิตามไปพบเข้า พวกเขาก็ได้ช่วยเหลือให้ฟูจิกิดาเนะขนาดใหญ่ตัวนี้ให้กลับมาอยู่ข้างบนเหมือนเดิม เมื่อมันได้พบกับเทรนเนอร์ของมันอีกครั้ง มันก็รู้สึกโกรธและได้โจมตีใส่เขาไปทีหนึ่ง และหลังจากนั้นมันก็ได้ถูกอุปการะไปเลี้ยงดูโดยคุณจอยในเมืองแห่งนี้นะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับ ลาพลัส คนปล่อยก็คือซาโตชิ พวกซาโตชิได้พบมันที่ชายหาดของเกาะแห่งหนึ่ง และเห็นว่ามันกำลังถูกมนุษย์สามคนกำลังทำร้ายมันอยู่ เขาจึงเข้าไปช่วยเหลือและพามันไปรักษาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ คุณจอยได้บอกว่าลาพลัสนั้นกลัวมนุษย์ เพราะมันมักจะถูกตามล่าอยู่บ่อยๆ และลาพลัสตัวนี้คงหนีจากการตามล่าจนพลัดหลงมาอยู่ที่เกาะนี้ตัวเดียว ไม่ช้าไม่นานซาโตชิก็ได้รับความไว้วางใจจากลาพลัส เนื่องจากว่าเขาได้ช่วยมันจากพวกแก๊งล็อกเก็ต ลาพลัสจึงตัดสินใจเดินทางไปกับซาโตชิด้วย และซาโตชิได้ให้สัญญากับมันว่าจะทำให้ลาพลัสตัวนี้กลับไปหาฝูงเหมือนเดิมให้ได้นะครับ ในตอนที่ หนึ่งร้อย สิบสี่ ในที่สุดก็ได้เจอกับฝูงลาพลัส แต่ฝูงลาพลัสกลับไม่สนใจเนื่องจากว่ามันเห็นลาพลัสที่พลัดหลงตัวนั้นอยู่กับมนุษย์ หลังจากนั้นมันก็ถูกพวกมนุษย์กลุ่มอื่นออกล่า และเมื่อพวกซาโตชิเห็นเข้า เขาก็ได้เข้าไปช่วยเหลือพวกมัน และสามารถเอาชนะมนุษย์กลุ่มนั้นได้ หลังจากนั้นฝูงลาพลัสก็เริ่มเชื่อใจพวกซาโตชิ และอนุญาตให้ลาพลัสที่อยู่กับซาโตชิกลับมายังฝูงตามเดิม ลาพลัสรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาหาแม่ของมันอีกครั้ง แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่ซาโตชิกับลาพลัสต้องบอกลากันในตอนนี้ ซาโตชิได้กลับมาเจอกับลาพลัสอีกครั้งในตอนที่ สองร้อยห้าสิบแปด มันตัวโตขึ้นและได้รับความไว้วางใจให้เป็นหัวหน้าฝูง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในภาคเจอร์นี่ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มาที่ตัวสุดท้ายในวิดีโอนี้นะครับ นั่นก็คือโทเกชิ คนปล่อยก็คือคาซึมิ คาซึมิได้รับโทเกปี้จากการฟักไข่ฟองหนึ่งที่ซาโตชิได้มาจากการแข่งขัน เนื่องจากว่ามาได้เห็นหน้าของคาซึมิเป็นคนแรก มันจึงคิดว่าคาซึมิเป็นแม่ของมัน และตัดสินใจอยู่กับคาซึมินะครับ คาซึมิคอยประคบประหงมดูแลมันเรื่อยมาและอยู่ด้วยกันจนจบการเดินทางในภูมิภาคโจโต และขอแยกตัวจากการเดินทางกับซาโตชิ ในภาค Advanced Generation ตอนที่ สี่สิบสี่ คาซึมิได้กลับมาเจอกับซาโตชิอีกครั้ง พวกเขาได้เดินทางไปที่อาณาจักรแห่งหนึ่งด้วยกัน และมีสถานที่ที่เรียกว่าสวรรค์แห่งโทเกปี้อยู่ที่นี่ เมื่อไปถึงฮันโซตัวร้ายในตอนนี้ต้องการจะจับโทเกปี้ให้ได้ เนื่องจากว่ามันจำเป็นต่อการครอบครองบัลลังก์ในอาณาจักรแห่งนี้ แน่นอนว่าใครจะไปยอมนะครับ พวกซาโตชิได้ต่อสู้กับฮันโซเพื่อปกป้องอาณาจักรแห่งนี้ และในขณะที่พวกซาโตชิกำลังจะเสียท่าก็ได้มีโทเกปี้จำนวนหนึ่งออกมาจากสวรรค์แห่งโทเกปี้ มันได้ส่งพลังให้โทเกปี้ของคาซึมิใช้พลังเพื่อปกป้องทุกคน จึงทำให้โทเกปี้ของคาซึมินั้นเปลี่ยนร่างเป็นโทเกชิกนะครับ เมื่อจัดการกับฮันโซได้แล้ว โทเกชิก็ตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป เพื่อช่วยปกป้องโทเกปี้ตัวอื่นๆที่อาศัยอยู่ที่สวรรค์แห่งโทเกปี้ ซึ่งคาซึมิก็เข้าใจ หลังจากนั้นคาซึมิก็ได้บอกลากับโทเกชิกเหมือนกับแม่ที่กำลังปล่อยให้ลูกออกไปเติบโตสู่โลกภายนอก และนี่ก็คือโปเกมอนที่ถูกปล่อยในอนิเมะ ทุกคนรู้สึกเศร้ากับการจากลาของโปเกมอนตัวไหนมากที่สุด ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ แต่โปเกมอนที่ถูกปล่อยในอนิเมะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ แต่เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ